วิดีโอนี้ก็คุยเล่นกันขำๆนะคะ มีคนถามเข้ามาอยากจะเห็นว่าของที่อยู่ในกระเป๋าถือของพิมมีอะไรบ้างนะคะ กระเป๋าถือของพิมใช้ใบเดียวจะไม่เปลี่ยนนะคะ คือถ้าเกิดว่ามันไม่เจ๊งมันไม่แตกหักไปพิมก็จะแบบว่าไม่มานั่งย้ายของไปของมาจากกระเป๋าสู่กระเป๋านะคะ เพราะฉะนั้นก็ของพิมมีไม่เยอะมากค่ะในกระเป๋า ถ้าอยากทราบนะคะว่ามีอะไรบ้าง ติดตามชมแล้วกันค่ะ ก็น้องกระเป๋าใบนี้ของพิมนะคะ เป็น แอล วี รุ่นอะไรก็ไม่รู้เอ่อ Neverfull นะคะ ไซส์ M นะคะ ซื้อมาเป็นปีแล้วค่ะ ก็เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกในชีวิตนะคะ เพราะตอนเด็กๆเคยสัญญาตัวเองว่าถ้าไม่มีปัญญาหาเงินมาซื้อเอง จะไม่ไปขอเงินใครซื้อ แล้วก็จะไม่ซื้อของเก๊มาใช้นะคะ ก็พอเก็บตังค์ได้จำนวนหนึ่งก็เอาไปถอยใบนี้ออกมานะคะ เพราะเห็นว่ามันแบบว่า universal มากนะคะ ใหญ่ปากเบ้อเร่อเลยใส่ของได้เยอะมากนะคะ บางทีซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตก็เอาของซูเปอร์มาร์เก็ตใส่ในนี้แล้วสะพายด้วยนะคะ บางคนบอกว่า Neverfull ของเธอเหมือนกระเป๋าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าข้างถนนเลยนะคะ เพราะว่าใส่ทุกอย่างจริงๆ <laughs> เคยเอารองเท้าใส่ไปด้วยนะคะ ก็ เอ่อในกระเป๋าของพิมพ์นะคะ เดี๋ยวพิมจะเทออกมาเลยแล้วกันนะว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่พิมมีติดอยู่มันกับมันก็คือ กระเป๋าสตางค์ค่ะ กระเป๋าสตางค์พิมเนี่ยจะเป็นแบบที่มีอย่างเงี้ยค่ะ มีหูคล้องร้อยกันไว้นะคะ เพราะพิมเป็นคนที่ ขี้ลืมในบางครั้งนะคะ กลัวว่ากระเป๋าตังค์จะกระเด็นหล่นหายไป เพราะนั้นต้องคล้องไว้กับกระเป๋าสะพายแบบนี้เลยนะคะ ก็คือสามารถเปิดเป็นซิปข้างบนได้อย่างนี้ ข้างในก็เก็บตังค์เล็กๆน้อยๆเหรียญบาทเหรียญสิบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะห้อยเอาไว้ด้านในกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะ ห้อยเอาไว้ด้านโอ้ ห้อยเอาไว้ด้านในแบบนี้นะคะ ใส่ไว้แบบนี้ จากนั้นสิ่งอื่นๆ คุณแฟนพิมบอกว่ากระเป๋าพิมเป็นกระเป๋าเก็บของนะคะสองของส่วนมากจะเป็นกระดาษทิชชู่พิมจะต้องมีกระดาษทิชชู่อยู่ในกระเป๋านะคะ เพราะว่าตอนสมัยเด็กๆเนี่ยคือเคยเจอประสบการณ์เลวร้ายคือพอเข้าห้องน้ำสาธารณะแล้วมันไม่มีทิชชู่ เดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะอะไรก็ตามถ้าเกิดเจอทิชชู่หรือว่าใช้จากตรงไหนค่ะจะโยนใส่กระเป๋าเสมอ มีผ้าพันคอหนึ่งผืนนะคะ เพราะว่าเป็นคนขี้หนาวเอาเรื่องอยู่ทีเดียวนะคะ แล้วก็ของอื่นๆที่กำขึ้นมาได้นี่นะคะ มีลิปสติก แบบที่เป็นลิปสีหนึ่งแท่งนะคะ วันนั้นพกสีแดงปรี๊ดออกไปข้างนอกนะคะ ลิปสติก ลิปมัน ลิปกลอส แล้วก็ลิปสักอย่างหนึ่งอีกแท่งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีปากการูปน้องแมวนะคะ ที่แสนรักซื้อมาพร้อมกับตอนที่ซื้อกระเป๋านะคะ แล้วก็มีฮอนสองเม็ด <laughs> แล้วก็มีกิ๊บดำหนึ่งตัว หมดยังอ่ะยังมีกระดาษทิชชู่อีกสองแผ่น แล้วก็สำหรับในกระเป๋าใบนี้นะคะ มันจะมีช่องซิปอยู่หนึ่งช่องอ๋อตรงนี้ด้วยค่ะ มันมีที่แขวนด้านในตรงนี้ ที่แขวนด้านในตรงนี้พิมจะแขวน ตามใจไว้นะคะ สมัยนี้ยุคนี้ถ้าไปไหนก็คงต้องมีตามใดติดตัว แล้วก็พิมมีเจ้าคิตตี้อันนี้ค่ะ เป็นแบบของ อี ทู ดี House ตอนนั้นเนี่ยน้องสาวพิมให้ลิป ที่เป็น tint ของ อี ทู ดี แล้วมันก็จะมีไอ้เจ้าพวงกุญแจเนี้ยติดมาด้วย พิมก็เลย เอามาติดตรงนี้นะคะ ตอนที่ไอ้นั้นมันหักไปเรียบร้อยแล้วสำหรับในช่องซิปก็จะมี กระดาษซับมันนะคะหนึ่งแพ็คแล้วก็มีนามบัตรของพิมพ์ซึ่งเวลาไปข้างนอกพิมพ์เจอลูกค้าเจอใครต่อใครนะคะก็จะแจกนามบัตรแลกนามบัตรกันไม่ใช่แจกนะคะแลกนามบัตรกันก็จะมีเท่านี้เองหลายคนจะสงสัยอ่ะแล้วหวีแล้วแป้งแล้ว blush on แล้วสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทำไมไม่พกไม่พกจริงค่ะพิมจะพกเฉพาะ lip product เท่านั้นนะคะเพราะว่าระหว่างวันเนี่ยพิมไม่เติมตาไม่เติมน้ำเติมอะไรส่วนช่วงใบหน้าเนี่ยก็คือจะใช้เฉพาะกระดาษซับมันเพื่อช่วยซับความมันออกไปนะคะแต่จะไม่มีการเติมแป้งระหว่างวัน ไม่เคยเลยอะยกเว้นวันไหนที่แบบว่าต้องไปงานจริงๆงานกลางคืนไปงานแต่งงานจำได้ว่าไปงานแต่งงานเพื่อนก็แต่งครั้งเดียวแต่ก็ไม่ได้เอาแป้งอะไรไปด้วยนะอุ้ย นะคะก็นี่แหละค่ะกันในกระเป๋าพิมพ์นะคะของน้อยมากค่ะปกติไม่พกเลยอ้อถ้าไปข้างนอก ก็จะมีโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องใส่อยู่นั้นนะคะแล้วก็กุญแจบ้านแต่ปกติพอเข้าบ้านปุ๊บก็โทรศัพท์ก็ต้องวางบนโต๊ะกุญแจบ้านก็ต้องแขวนไว้ตรงที่ที่ปกติแขวนนะคะก็มีเท่านี้เองของพิมพ์น้อยมากเลยนะคะก็ถ้าอยากโชว์พิมพ์เห็นว่าในกระเป๋าคุณมีอะไรบ้างที่แบบว่าเอ้ยพี่ถ้าพกอันนี้มันจะ work มากๆนะบอกพิมพ์มาก็ได้นะคะแล้วพิมพ์จะได้เอาไปพกบ้างแต่ก็คือเป็นคนกลัวหนักอะไหล่จะทรุดอยู่แล้วนะคะเอาละค่ะจบแล้วจบแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย